เป็นไรวะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เจ็บนะเว้ย
เออขอบใจนะ
เดี๋ยว
เออ
ทางนี้ปะ
จริงด้วย
เด็กเต็มเลย
ชักพา
เอาเรื่องมาจากไหนกันเนี่ย
แตงมานั่งทำอะไรตรงเนี้ย
ตามหาแกแหละ
ตามหาแก
โคตรร้อนเลยว่ะ
โอ้ยเราอุตส่าห์ตามหาตั้ง
แหละแตง
เออใช่
นานเหมือนกัน
แม่งโคตรร้อนเลยว่ะ
หรอเออมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยแล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้
นั่งเขียนอะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยดิ
ไปเปิดอะไรของเพื่อนเนี่ย
เปล่าเปล่า
อย่าเปิด
เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแก๊ปอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชอบต้องจังคิดถึง
ชอบต้อง
อะไรวะคิดถึงด้วย
โอ้
อุ้ย
เฮ้
อะไรเนี่ย
แตงแกชอบ
ย
ลายมือหรืออะไรเนี่ย
ต้องเหรอแตง
เฮ้ยเจอหน้า
ลายมือหรืออะไรเนี่ย
โอ้ยแตงโอ
กันไม่กี่วันชอบมันขนาดนี้เลยเหร้อ
ยแตงอย่าเขินดิเฮ้ยอย่ากิ้งอีกแล้วเฮ้ยกิ้งอีกแล้วอ่ะกิ้งอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยแตงแตงเฮ้ยแตงระวังต้นไม้แตงต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูเพื่อนกันเร็ว
เฮ้ยไปเถอะร้อนอ่ะ
เฮ้ย
ร้อนอ่ะไม่ไปแล้วกู
เริ่มรออ่ะ
ร้อนอ่ะ
เออ
เฮ้ยไหวไหม
เอ้ยมันกิ้งจนมันชนต้นไม้เหรอ
เฮ้ยเป็นไรมากหรือเปล่า
เฮ้ยหัวแตกหรือเปล่าวะ
ไม่รู้สิแต่ว่าแต่รู้อย่างนึงว่าหน้าแดงมากเลย
โอ้ดูดิ
อุ้ย
ดูสิหน้าแดงเป็นลูกตำลึงเลยอ่ะเฮ้ยจะไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แตงกลับมานี่
นะไม่มีตัวใหญ่ไม่ไปจับไม่ไปจับที่ตัวเล็ก ไอ้ช่วย
ฮัลโหล แตงก่อนเนี่ย
ได้ยินเสียงจับมือเธออยู่ทุกวัน
แตง เรามีอะไรจะคุยด้วย
แต่กลับเคยชินคิด
มาหาเราที่อำเภอหน่อย
ว่าก็งั้นงั้น โง่มากเลยฉัน
ใครใครใครกูเหรอ
จนวันที่เธอเดินไป เหมือนไม่รู้สึกตัวว่าต้องหายใจ เข้าใจว่าเธอนั้นสำคัญแค่ไหน ต่อเมื่อต้องขาดไป ใจมันหายเมื่อไม่มีเธอ ตื่นมาก็เอื้อมมือจะกดโทร
แตงที่เราเรียกเธอมาวันเนี่ย
แต่นึกได้ว่าเราเลิกกัน
เรามีเรื่องอะไรจะบอกเธอนะ
ออกไปพบผู้คนจนหมดวัน
เรารู้นะว่าเธอชอบเรา
แต่ในใจ ก็ยังดังว่าคิดถึง
แต่เรามีแฟนแล้วนะ
เธอ Baby baby oh รู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด
ก็ขอบใจนะที่มา งั้นเราขอตัวไปก่อนนะ
ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัยถ้าพอจะมีหนทาง Baby baby oh สงสารฉันทีวันนี้ขอร้องดังๆกลับมาเถอะนะคนดีมาใช้ใจเธอฟังว่าใครรอเธอเท่านั้น Baby come back to me
สวัสดีครับ ใครนั้น
เจอรอยยิ้มจากใครก็ไม่เหมือนเธอเมื่อก่อนเคยงงที่เห็นคนพร่ำเพอวันนี้ได้เจอเธอเข้าใจเลยแล้วมันเป็นยังไงตื่นมาก็เอื้อมมือจะกดโทรแต่นึกได้ว่าเราเลิกกันออกไปพบผู้คนจนหมดวันแต่ในใจก็ยังดังว่าคิดถึงเธอ Baby baby oh รู้บ้างหรือเปล่า
เฮ้ยแตง
ฉันทรมานเพียงใด
แตงเป็นอะไร แตงเป็นไรอย่าบังอย่าบัง
แต่เป็นไรหรอก
ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัย
แฟนทิ้งเหรอ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
พอจะมีหนทาง
แตง
เราไม่ได้เป็นไรหรอกอะ
Baby baby oh
แล้วจะร้องห่มร้องไห้ทำไม
เราพยายามมีว่าเราไม่ร้องไห้มันไม่ร้อง
สงสารฉันที วัน นี้ขอร้องดังดัง
เดี๋ยวนะตั้งทำไมไม่ชอบเราด้วย
กลับมาเถอะนะคนดีมา
โอ๊ยอีบ้าเอ้ย
ทำไมต้องตามพวกเรา
ช่วยใจ เธอฟังว่าใครรอเธอเท่านั้น Baby come back to me Oh, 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 ooh. Oh, oh, hey.